เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับจากช่อง Re:Birth anime กันด้วยนะครับแล้วก็ขอสวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนั่นเองนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะไปสปอยอนิเมะใหม่นะครับเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆก็คือ Tower of God ซึ่งเป็นอนิเมะที่สร้างมาจากลายเว็บตูนนะครับแล้วก็เป็นการ์ตูนที่เรียกได้ว่าโด่งดังทางฝั่งของเว็บตูนเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเรื่องของ Tower of God จนได้มาสร้างเป็นอนิเมะนั่นเองซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะพยายามสรุปสปอยให้เข้าใจนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ไปดูตอนที่หนึ่งเนี่ยงงแน่นอนเชื่อผมเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมไปอ่านมาแล้วก็ดูตอนที่หนึ่งด้วยเนี่ยคืองงแบบงงคืออะไรวะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มเข้าใจหลังจากที่ได้ไปติดตามทางด้านของลายเว็บตูนนะครับไปอ่านมาเนี่ยมันก็เข้าใจหลายๆอย่างในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะไปสรุปการ์ตูนเรื่อง Tower of God นะครับให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเข้าใจกันด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปสปอยหอคอยพระเจ้าตอนที่หนึ่งกันเลยดีกว่า เปิดตอนมาเนี่ยจะมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่นอนอยู่ท่ามกลางความมืด ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าพัมยี่สิบห้า พัมเนี่ยแปลว่าความมืดมิดนะครับหรือว่ากลางคืนนะครับผมแต่ไอ้ยี่สิบห้าเนี่ยหลังชื่อของพัมผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ ตัวของพัมเนี่ยเขาถูกกักขังเอาไว้ในความมืดมิดนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรที่ตัวของเขาเนี่ยถึงได้มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ พัมนะครับเขามีความต้องการที่อยากจะขึ้นไปข้างบนนะครับโดยเขาเนี่ยก็พยายามที่จะก่อหินขึ้นมาแล้วก็ไปอยู่ตรงจุดแสงสว่างตรงนั้นพอพัมเนี่ยเขาขึ้นไปยังแสงสว่างตรงนั้นนะครับเขาก็รู้ทันทีนะครับว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปจากที่นี่ได้หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าราเชล หลังจากที่พัมได้ไปเจอกับราเชลนะครับราเชลเนี่ยก็ลงมาเล่นกับพัมทุกวันคอยสอนคอยบอกเรื่องราวต่างๆให้พัมฟังพัมเนี่ยก็มองว่าตัวของราเชลเนี่ยเป็นแสงสว่างของเขานะครับเพราะว่าพัมเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยตัวคนเดียวมาตลอดมีอยู่มาวันหนึ่งนะครับที่ราเชลเนี่ยเธอได้บอกความฝันของตัวเองให้พัมฟังซึ่งเธอนะครับบอกว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะไต่หอคอยเพื่อที่จะได้ไปดูดวงดาวโดยในตำนานเนี่ยก็เล่าเอาไว้ว่าชั้นบนสูงสุดของหอคอยเนี่ยจะมีดวงดาวอยู่นะครับทำให้ราเชลเนี่ยเธอต้องการที่อยากจะขึ้นไปบนหอคอยจะได้ไปดูดวงดาวที่สวยงามของเธอนั่นเองพอมาถึงตรงนี้เนี่ยคนก็จะงงในเรื่องของหอคอยนะครับหอคอยเนี่ยถ้าให้นึกเลยก็คือ เอส เอ โอ ครับผมหอคอยแบบเดียวกับ เอส เอ โอ ที่มันเป็นชั้นๆๆๆขึ้นไปนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็จะไต่ชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมโดยในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวเหมือนกันจะมีพื้นที่ฟาร์มเป็นเมืองเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเหมือนกันกับ เอส เอ โอ โดยภายในเรื่องเนี่ยเขาก็จะบอกเอาไว้นะครับว่าใครก็ตามนะครับที่สามารถขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของหอคอยได้เนี่ยก็จะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจคำตอบต่างๆของหอคอยเนี่ยมันอยู่บนชั้นสูงสุดของหอคอยแล้ว ลาเชลเนี่ยเธอได้ตัดสินใจนะครับว่าเธอเนี่ยจะไต่หอคอยเพื่อที่จะได้ไปดูดวงดาวนะครับส่วนพัมเนี่ยเขาก็ห้ามลาเชลเอาไว้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยรู้ว่าถ้าเกิดว่าลาเชลเนี่ยไปไต่หอคอยพัมเนี่ยจะไม่ได้เจอลาเชลอีกถึงบักหำพัมเนี่ยจะเข้าไปห้ามก็ไม่ทันซะแล้วครับผมแตก แต่อันนี้ไม่ได้ตายนะซึ่งแน่นอนเนี่ยว่าเป็นพระเอกเนี่ยมันก็ต้องตามไปนะครับถ้าแม่งไม่ตามเนี่ยกูก็คงไม่ได้ดูหรอกพัมเนี่ยเขาก็ได้เปิดประตูของหอคอยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เข้าไปอยู่ภายในหอคอยในที่สุดหลังจากที่พัมตื่นมาเนี่ยเขาก็ได้เจอกับกระต่ายถือคทานะครับซึ่งถ้าอธิบายก็คือไอ้หมอนี่เนี่ยน่าจะเป็น จี เอ็ม ของหอคอยละกันนะครับโดยเจ้าตัวกระต่ายเนี่ยเขาก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของหอคอยให้พัมฟังนะครับซึ่งพัมเนี่ยมันไม่ได้สนใจเรื่องของหอคอยนะครับมันอยากจะรู้ว่าลาเชลเนี่ยอยู่ที่ไหนไอ้กระต่ายเนี่ยมันก็บอกว่าเนี่ยสมบัติของข้านะหรอถ้าอยากจะรู้แล้วก็ขึ้นไปบนหอคอยสูงสุดซะสิ พัมเนี่ยมันก็เออเออออตามเข้าไปนะครับแล้วเจ้าตัวกระต่ายเนี่ยมันก็บอกให้พัมเนี่ยทดสอบก่อนว่าเจ้าเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าที่จะได้ไต่หอคอยไอ้กระต่ายเนี่ยมันรู้อยู่แล้วนะครับว่าพัมเนี่ยมันเข้ามาในหอคอยแบบผิดวิธีนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยหอคอยจะเลือกคนที่เข้ามาทดสอบเองแต่พัมเนี่ยมันเป็นคนเปิดประตูเข้ามาตามลาเชลนะครับทำให้กระต่ายเนี่ยเหมือนที่อยากจะต้องการกำจัดพัมไปอยู่แล้วนะฮะคือภายในอนาคตเนี่ยเขาจะอธิบายไว้ว่าคนที่เข้ามาแบบผิดปกติเนี่ยมันจะอารมณ์ประมาณบั๊กของหอคอยอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยมันจะไม่สนกฎใดๆของหอคอยเลยปกติเนี่ยหอคอยมันจะทำการคัดคนมานะครับว่าเนี่ยเหมาะสมอยู่บนหอคอยหรือเปล่าหรือว่าเหมาะสมที่จะทำการทดสอบบนหอคอยหรือเปล่านะครับซึ่งคนที่ถูกคัดมาเนี่ยเขาก็จะถูกตั้งกฎเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าเนี่ยห้ามทำแบบนี้ห้ามทำแบบนู้นแต่คนที่เปิดประตูมาหรือว่าเข้ามาแบบผิดปกติเนี่ยคือมันจะไม่สนกฎใดๆของหอคอยเลยก็คือง่ายๆว่ามันเป็นอันตรายต่อหอคอยนะครับผม โดยบททดสอบของกระต่ายเนี่ยเขาก็ให้พัมเนี่ยเข้าไปทำลายไข่กลมๆนะครับสีดำๆภายในกรงขังซึ่งภายในกรงขังเนี่ยมันจะมีสัตว์ประหลาดหรือว่าปลาไหลนะครับผมที่ภายในเรื่องเขาก็จะเรียกว่าปลาทะเลน้ำลึกคือ มันตัวอะไรวะ แน่นอนนะครับว่าพัมเนี่ยเขาต้องการที่อยากจะตามหาตัวราเชลนะครับเขาก็วิ่งแม่งเข้าไปอย่างนั้นเลยซึ่งอยู่ๆเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเข้าไปกระโดดถีบหน้าแทนผมนะครับแล้วก็บอกว่ามึงจะบ้าหรือไงเนี่ยเธอเนี่ยมีชื่อว่ายูริจาฮาร์ดนะครับเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่สามารถเคลียร์ชั้นหอคอยหรือว่าขึ้นไปอยู่บนชั้นสูงสุดของหอคอยได้นะครับแล้วก็ตัวตนของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่อยู่พอสมควรเดี๋ยวพอไปช่วงหลังๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะรู้กันเองเธอเนี่ยก็รู้นะครับว่าพัมเนี่ยมันกากนะครับผมเข้าไปก็ตายอย่างเดียวก็เลยบอกให้พัมเนี่ยยกเลิกความคิดที่จะไต่หอคอยซะไอ้ปลาไหลตัวนี้เนี่ยมีความยากระดับชั้นยี่สิบนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยพัมมันอยู่ในระดับที่ศูนย์นะฮะเออคือมึงเข้าไปมึงก็โดนแดกนะครับผมเธอก็เลยบอกว่าให้พัมเนี่ยมันยกเลิกความคิดที่จะเข้าไปหรือไต่หอคอยซะ แต่ว่าเจ้าตัวของพัมเนี่ยเขาก็ติดสิ่งที่เรียกว่าหอหีบสระอีทำให้เขาเนี่ยยังคงยึดมั่นนะครับว่าเขาเนี่ยจะทำการไต่หอคอยเพื่อตามตัวของเธอไปให้ได้ ยูริเนี่ยเธอก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้เจ้าตัวกระต่ายเนี่ยลดการทดสอบหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันยากเกินไปแต่เจ้าตัวกระต่ายเนี่ยก็บอกว่าห้ามเธอเข้ามายุ่งนะครับแล้วมันเป็นบททดสอบที่เขาเนี่ยตั้งขึ้นมาอยู่แล้วซึ่งทำให้ยูริเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือตัวของพัมได้เลยนะครับแต่เจ้าตัวกระต่ายเนี่ยเขาก็บอกให้ยูริเนี่ยลองให้พัมเนี่ยยืมอาวุธแบ็กมาร์ชดูสิเจ้าหนูนั่นเนี่ยอาจจะสามารถใช้งานอาวุธนี้ได้แล้วก็สามารถผ่านการทดสอบนี้ได้นะเออลองให้มันใช้ดูหน่อยไหมล่ะ เจ้าตัวของแบ็กมาร์ชเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสามอาวุธสุดยอดภายในหอคอยนะครับง่ายๆก็คือแม่งเป็นอาวุธที่โคตรเทพและหายากมากๆสุดท้ายเนี่ยตัวของยูริเธอก็ตัดสินใจให้พัมยืมแบ็กมาร์ชไปนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าพัมเนี่ยหน้าตาน่ารักถูกใจเธอแล้วก็ให้ยืมซะงั้น ไอ้ลูกน้องที่อยู่ข้างๆเนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกนะคืออาวุธที่มึงให้ไปเนี่ยมันไม่ใช่อาวุธธรรมดานะเว้ย พัมเนี่ยเขาก็เอาดาบแบ็กมาร์ชนะครับเข้าร่วมกับการทดสอบครั้งนี้ซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็เข้าไปทำการเผชิญหน้ากับเจ้าตัวปลาไหลนั่นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนแดกไปซะเลยนะฮะ
อืมอืม
โดยพัมเนี่ยเขาตัดสินใจอยู่แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะโดนแดกนะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เข้าไปตัดลิ้นของปลาไหลตัวนี้ ทำให้ปลาไหลเนี่ยไม่สามารถที่จะขยับตัวได้นะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บซึ่งพัมเนี่ยเขาก็เข้าไปทำลายลูกแก้วกลมๆนะครับสุดท้ายเนี่ยมันทำลายไม่ได้นะครับมันแข็งจนเกินไปดาบแบ็กมาร์ชเนี่ยไม่สามารถที่จะทำลายให้มันแตกได้ พัมเนี่ยมันก็ยืนแทงอยู่อย่างนั้นแหละครับแทงแทงแทงเข้าไปนะครับสุดท้ายเนี่ยเสียงมันดังจนปลาไหลตื่นนะครับแล้วก็จะเข้ามาแดกพัมต่อ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอ้เจ้าตัวพัมในตอนนี้เนี่ยไม่มี skill หาเหวอะไรเลยนะครับที่จะไปสามารถเอาชนะปลาไหลระดับชั้นยี่สิบตัวนี้ได้ทำให้ลูกน้องขององค์หญิงยูริเนี่ยเขาได้ตะโกนขึ้นมานะครับว่าให้พัมเนี่ยขอยืมพลังจากดาบแบ็กมาร์ชดูสิ ซึ่งพัมเนี่ยมันก็ตะโกนขอยืมพลังนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้รับพลังจากดาบแบ็กมาร์ชมาจริงๆแม้แต่เจ้าของดาบอย่างยูริเนี่ยเธอก็ไม่เคยเห็นพลังที่แท้จริงของดาบแบ็กมาร์ชเลยนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยก็พยายามเรียกร้องขอพลังแล้วแหละแต่ว่าดาบเนี่ยมันก็ไม่ตอบรับเธอ ซึ่งตัวดาบของแบ็กมาร์ชเนี่ยก็เปลี่ยนร่างกายไปเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็บอกพัมว่าเนี่ยเขาให้ยืมพลังแค่ครั้งนี้ครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาเนี่ยถูกใจหน้าตาของพัมนะครับง่ายๆก็คือมันหล่อนะครับผมฮะ เหตุผลที่มึงช่วยคือมันหล่อเหรอ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวของดาบแบ็กมาร์ชกับพัมเนี่ยครับก็วาร์ปหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับตัวของกระต่ายเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยเขาผ่านการทดสอบแล้วจึงทำให้เขาเนี่ยได้วาร์ปขึ้นไปยังชั้นต่อไปซึ่งองค์หญิงยูริเนี่ยเธอยังไม่ได้เอาแบ็กมาร์ชคืนมาเลยนะครับทำให้องค์หญิงเนี่ยต้องทำการตามตัวของพัมไปนะหลังจากนั้นเนี่ยพัมก็ตื่นขึ้นมานะครับพร้อมกับบททดสอบของชั้นที่หนึ่งโดยบททดสอบนี้เนี่ยมันก็คือการทำยังไงก็ได้นะครับให้ผู้รอดชีวิตทั้งสี่ร้อยคนเนี่ยเหลือเพียงแค่สองร้อยคนเท่านั้น ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเต็มไปด้วยนักล่าและคนเก่งๆนะครับที่ต้องการอยากจะไต่หอขึ้นไปทำให้ตัวของพัมเนี่ยเขาอยู่กลางดงตีนนะครับผมซึ่งพัมเนี่ยเขาจะรอดหรือเปล่าก็ติดตามกันต่อในตอนที่สองละกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับผมไปละบ๊ายบาย